สวัสดีค่ะ มาใหม่ เมื่อกี้สัญญาณเน็ตขัดข้องนะคะ ก็เลยมารอบสอง วันนี้จะมาคุยเรื่องเงินเหลือเงินทอนนะคะ ถ้าใครสงสัยว่ามันคืออะไรยังไง เพราะว่าพอดีมีเพื่อนๆเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาบอก ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแชร์ชวนเพื่อนๆหนึ่งนาทีนะคะ ฟังเพลงกันก่อนนะคะ จอมันเอียงไหมคะ ไม่เอียงนะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ มาแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลย เมื่อกี้เน็ตมีปัญหาค่ะ หลุดไปนะ วันนี้เขียนหัวข้อไว้ว่าเงินเหลือเงินคืนคืออะไรนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆเข้ามาใหม่ยังไม่รู้จักเค้กนะคะ เค้กนะคะ พรพันธ์ไผ่รอดนะคะ เจ้าของโครงการหมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนท์ ก็ บ้านสวยๆหลังเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นบ้านโครงการของเรานะคะ งั้นก็ขออนุญาตโฆษณานิดนึงนะคะ ปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมด สิบหก โครงการนะคะ จะเป็นบ้านทรงนี้ทรงเดียวเลยนะคะ จะเป็นบ้านปันนี้ทรงเดียวนะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่แตกต่างกันนะคะ แล้วแต่โครงการนะคะ ถ้า บริเวณใกล้กรุงเทพหน่อยนะคะ ตอนนี้ โครงการที่เนื้อที่น้อยที่เนื้อที่น้อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็น จังหวัดปทุมธานีนะคะ คลองห้านะคะ เนื้อที่อยู่เนื้อที่อยู่ที่ สี่สิบแปด ตารางวานะคะ แล้วก็เนื้อที่มากที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นที่อำเภอโนนสูงนะคะ จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองนะคะ ก็วันนี้เรามา คุยโครงการ ที่โคราชกันหน่อยดีกว่านะคะ ก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ บ้านทรงนี้เลยนะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ มากถึงหนึ่งไร่นะคะ หรือว่า สี่ร้อย ตารางวานะคะ ตัวบ้านนะคะ จะประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ จอดรถได้ สอง คันนะคะ จุดเด่นของบ้านโครงการเรานะคะ ก็คือ ไม่เสียค่าส่วนกลางนะคะ ฟรีค่าส่วนกลางตลอดชีวิตเลยนะคะ แล้วก็ ทุกทุกหลังนะคะ แถมกล้องวงจรปิดให้ฟรีทุกหลังเลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อแคมเปญหรือว่าเงื่อนไขใดๆก็ตามนะคะ ส่วนจุดเด่นของตัวบ้านนะคะ เราเน้นที่การประหยัดพลังงานนะคะ ระบบไฟด้านนอกของตัวบ้านทั้งหมดนะคะ จะเป็นระบบไฟโซลาร์เซลล์นะคะ เพื่อนๆจะไม่เสียค่าไฟเลยนะคะ แม้แต่บาทเดียว เฉพาะด้านนอกนะคะ จริงๆแล้วเราวางแผนให้ไม่เสียค่าไฟเลยทั้งระบบ แต่ว่าตอนนี้ยัง ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ แล้วก็เน้นเฉพาะด้านนอกไปก่อนนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าเราต้องการให้บ้านโครงการเราเนี่ยเป็นบ้านหลังแรกของเพื่อนๆทุกคน แล้วก็พยายามให้ พยายามให้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสไตล์รีสอร์ทนะคะ เราก็ออกแบบให้บ้านเนี่ยจะหลังเล็กสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ได้เนื้อที่ใหญ่ๆกว้างขวางนะคะ แล้วก็ สำหรับ ใครที่มองหาที่หนึ่งไร่เพื่อจะทำเกษตรผสมผสานก็สามารถซื้อบ้านโครงการเราได้เลยนะคะ ตอนนี้ โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่โคราชนะคะ จะได้เนื้อที่หนึ่งไร่เลยนะคะ มาดูจุดเด่นภายในตัวบ้านเรานิดนึงนะคะ ภายในตัวบ้านเรานะคะ เนื่องจากว่าบ้านเรา มีเนื้อที่ใช้สอย ห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการให้เนื้อที่ทุกตาราง ทุกนิ้วเลยดีกว่านะ ทุกตารางนิ้วเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆนะคะ ประตูภายในบ้านทุกบานนะคะ จะเป็นบานเลื่อนนะคะ แล้วก็ ภายใน ภายในบ้านทุกมุมนะคะ ที่เป็นมุมห้องต่างๆนะคะ จะเป็นมุมแบบเกลี้ยงๆนะคะ ไม่มีเสาอะไรโผล่มาให้เกะกะรำคาญใจหรือว่าต้องมาแก้จัดฮวงจุ้ยนะคะ เพราะว่าการออกแบบบ้านเราเนี่ยก็เน้นในเรื่องของฮวงจุ้ย ตั้งแต่เริ่มออกแบบแล้วนะคะ ถ้าใครสงสัยว่าเออเราออกแบบ ตามหลักฮวงจุ้ยยังไงก็ย้อนไลฟ์กลับไปดูได้นะคะไลฟ์ก่อนก่อนก่อนที่จะมีแบบบ้านทรงเนี้ย เพราะว่าเราดูจากฮวงจุ้ยเป็นหลักนะคะ แล้วเราถึงออกแบบบ้านทรงนี้มานะคะ ราคาบ้านของเรานะคะ ทุกโครงการนะคะ ราคาเดียวกันนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว บนเนื้อที่ มากถึงหนึ่งไร่นะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทุกโครงการราคาเดียวกันนะคะ แต่ว่าแต่ละโครงการเนี่ยขนาดของที่ดินเนี่ยจะแตกต่างกันไป แต่ว่าราคาเดียวกันนะคะ ใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามานะคะ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของอ่า ในเรื่องของเงินเหลือหรือเงินคืนนะคะพอดีมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะเลยถามกันเข้ามาอย่างแรกเลยก็คือว่าถามว่าเงินเหลือเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะคะเงินเหลือเงินคืนเงินทอนนะคะมันคืออะไรยังไงไม่เข้าใจแล้วก็บางท่านที่เข้าใจแล้วก็ถามกันเข้ามาว่าโครงการของเราเนี่ยมีหรือเปล่านะคะวันนี้จะมา ตอบให้หายสงสัยนะคะก่อนอื่นเลยก็ขออธิบายเรื่องเงินเหลือกับเงินคืนก่อนนะคะว่ามันคืออะไร เงินเหลือกับเงินคืนนะคะก็คือง่ายๆนะคะก็ปกติแล้วเพื่อนๆเนี่ยกู้ซื้อบ้านเนี่ย กู้ซื้อบ้าน ยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นโครงการเราแล้วกันนะคะถ้าเป็นโครงการเราเนี่ยนะคะบ้านราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทแล้วเพื่อนๆสามารถกู้ซื้อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถกู้ซื้อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วเพื่อนๆได้ส่วนลดจากทางโครงการนะคะ ได้ส่วนลดจากทางโครงการพออ่าอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยกู้ บ้านโครงการเราเนี่ยราคาประเมินเนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถกู้ซื้อบ้านโครงการเราได้ในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทโดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะคะแต่ในกรณีเงินเหลือหรือเงินคืนหมายความว่าอะไรหมายความว่า ถ้าเค้กลดลดราคาให้เพื่อนๆสมมติว่า ใครที่จองเข้ามาวันนี้อันนี้อันนี้ติ้งต่างนะคะแต่ว่าถ้าใครสนใจ แคมเปญนี้จริงๆก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะสมมุติว่าใครที่จองเข้ามาวันนี้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ได้รับส่วนลดไปเลยทันที สองแสน บาท ก็แปลว่าอะไรคะพอเวลาไปยื่นเรื่องทำเรื่อง ทำเรื่องกู้ซื้อบ้านแล้วเพื่อนๆก็ได้เงินกู้จากธนาคาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะแล้วเพื่อนๆได้ส่วนลดจากเค้กไป สองแสน บาทใช่ไหมคะวันที่โอนบ้านเนี่ย เพื่อนๆก็ จะได้รับ เงินคืนกลับมา สองแสน บาทนะคะ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่า ราคาบ้านมัน หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อนๆก็ยื่นกู้ธนาคารซึ่งธนาคารก็ปล่อยกู้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ แต่เพื่อนๆได้ส่วนลดจากโครงการไป สองแสน บาทเพราะฉะนั้น วันที่โอนเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เงินกลับคืนมา จากส่วนลดที่โครงการให้เนี่ย สองแสน บาทเพื่อนๆก็จะได้รับเป็นเงินไป สองแสน บาทนะคะตรงนี้ที่เขาเรียกว่าเงินเหลือเงินทอนนะคะ ที่เขาเรียกว่าเงินเหลือหรือเงินทอนก็คืออย่างนี้ค่ะก็คือว่า โครงการนั้นกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆได้ส่วนลด พอเพื่อนๆได้ส่วนลดเนี่ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ แล้วเพื่อนๆได้ส่วนลดเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้กลับไปเป็นเงินเหลือหรือเงินทอน วันที่โอนผ่านธนาคารนั่นเองนะคะ พอพอจะเข้าใจไหมคะ น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากเนาะใช่ไหมคะก็อันนี้เป็นก็คืออ่าที่ถามกันมาว่าเงินเหลือหรือเงินทอนคืออะไรก็อย่างที่เค้กอธิบายให้ฟังนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ถามกันมาว่าแล้วโครงการของเราล่ะมีเงินเหลือหรือเงินทอนไหมนะคะ ก็ตอบตรงนี้เลยนะคะว่า อ่าก่อนหน้าก่อนหน้านี้มีนะคะ ก็คือแล้วแต่โปรโมชั่นในแต่ละวันนะคะ ที่เค้กจะออกมา มาจัดรายการนะคะ ที่เค้กจะ ออกมาให้โปรโมชั่นเพื่อนๆในแต่ละวันนะคะ ก็ถ้าวันนั้นที่มาจัดรายการแล้วเพื่อนๆก็จองซื้อกันมาได้ทันนะคะ ก็เพื่อนๆก็ได้รับเงินเหลือหรือว่าเงินคืนตรงนี้ไป ในกรณีที่เพื่อนๆสามารถกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะอธิบายอีกนิดนึงก็คือ เพื่อนๆจะได้เงินเหลือหรือเงินทอนเนี่ยหนึ่งเลยก็คือว่าบ้านโครงการนั้นเนี่ยเขาต้องประเมินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ กับสองก็คือ ในตัวของเพื่อนๆเองนะคะ มีศักยภาพที่จะกู้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ต้องมีสององค์ประกอบนี้ ครบนะคะ เพื่อนๆถึงจะมีโอกาสได้เงินเหลือหรือว่าเงินทอน แล้วคราวนี้จะไปดูว่าจะได้เงินเหลือหรือว่าเงินทอนเท่าไหร่หรือว่าจะได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับว่า ตอนที่เพื่อนๆจองซื้อน่ะ เพื่อนๆได้ส่วนลดจากโครงการมากน้อยแค่ไหนหรือว่าได้ส่วนลดจากโครงการหรือเปล่านะคะ อันนั้นถึงจะได้เป็นเงินเหลือหรือเงินทอนของเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าสององค์ประกอบนี้ก็คือ ถึงแม้ว่าบ้านเนี่ยจะ ประเมินราคาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเพื่อนๆไปกู้ซื้อนู่นนี่นั่นแล้วทำให้เพื่อนๆไม่สามารถที่จะ กู้ได้เต็มราคาบ้าน อันนั้นก็จะไม่มีเงินเหลือหรือเงินทอนนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องจ่ายส่วนต่างในส่วนที่ธนาคารให้ไม่เต็มหรือให้ไม่ครบเข้าไปนะคะ ถึงแม้ว่า เพื่อนๆจะได้ส่วนลดแคมเปญพิเศษจากโครงการ แต่ว่าถ้าเอามาหักลบกับ เงินดาวที่ทางธนาคารให้ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างดีกว่านะคะ เพื่อนๆจะได้ เข้าใจง่ายๆเนาะ สมมุติว่าอ่ะโครงการของเราเลยบ้านหลังนี้เลยนะคะ บ้านหลังนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนๆน่ะจริงๆแล้วเพื่อนๆก็กู้ซื้อได้ถึง สองล้านบาท แต่ปรากฏว่าเพื่อนๆอาจจะ มีการผ่อนรถอยู่หนึ่งคัน เป็นเงิน แปดพัน บาทนะ เป็นเงิน แปดพัน บาท ทำให้เพื่อนๆถูกตัดวงเงินไป ทำให้เพื่อนๆจากปกติที่เพื่อนๆจะกู้ได้ สองล้านบาท ก็คือซื้อบ้านหลังนี้ได้สบายเลย แต่เพื่อนๆถูกตัดวงเงินออกไปส่วนหนึ่งก็คือ แปดแสน บาท ก็จะเหลือ วงเงินที่จะ กู้ซื้อได้นะคะ ก็เมื่อกี้ เดิมเลยเพื่อนๆนะกู้ได้สองล้านใช่ไหมคะ แล้วก็ผ่อนรถไป อ่า แปดพัน บาท ก็ หักไปเลย แปดแสน เท่ากับว่าเพื่อนๆเนี่ยเหลือวงเงินที่จะกู้ซื้อบ้านได้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาท แต่ว่าบ้านเราราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เดี๋ยวลบให้นะคะ เท่ากับว่ามีส่วนต่าง มีส่วนต่างที่เพื่อนๆจะต้องจ่ายเงินดาวเพิ่ม เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท เนื่องจากว่า เนื่องจากว่า อธิบายยังไงดี ก็คือ ราคาตัวบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆสา เพื่อนๆมีศักยภาพนะ มีเงินเดือน สองหมื่น บาท สามารถกู้ได้ สองล้านบาท สบายเลย แต่เพื่อนๆไปผ่อนรถอยู่คันหนึ่ง ซึ่งผ่อนเดือนละ แปดพัน บาท ธนาคารก็เลยตัดยอดค่าผ่อนรถออกไป ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะกู้ซื้อบ้านได้แค่ หนึ่งล้านสองแสน บาท คราวนี้มันก็จะแตกต่างกันกับราคาตัวบ้านอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ทำให้เพื่อนๆจะต้องจ่ายเงินดาวเพิ่มให้กับโครงการอีก เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ก็เลยทำให้กรณีเคสนี้ไม่มีเงินเหลือ ไม่มีเงินทอน ไม่มีเงินคืนใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ยังต้องจ่ายเงินดาว เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทให้โครงการด้วยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะจ่ายเงินดาว เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท จากอยากจะกู้เต็มกู้ได้ร้อย ก็เพื่อนๆก็หาคน กู้ร่วมอะค่ะ หาคนช่วยช่วยช่วยผ่อนนะคะ ได้อีกถึงสองคนเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วคนเดียวก็พอแล้วนะ เพราะว่ามันขาดอีกแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีแนะนำนะคะ พอจะเข้าใจไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเหลือเงินคืน ถ้าถ้าเป็นเคสนี้ที่เค้กเพิ่งอธิบายไป แล้ว เพื่อนๆสามารถหาคน กู้ร่วมเพิ่มได้อีกหนึ่งคน แล้วก็ มีรายได้ที่จะ กู้เพิ่มได้เกิน แปดแสน บาท ก็เท่ากับว่าเพื่อนๆก็กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ แล้วเพื่อนๆได้ส่วนลดจากโครงการไม่ว่าเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถได้เป็นเงินเหลือหรือเงินคืนตรงนั้นไปเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเข้าใจไหมนะคะ ก็ยังไงคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวเค้กจะ หาวิธีอธิบายให้มันเข้าใจได้ง่ายกว่านี้ แล้วก็มาไลฟ์อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ อ่าไหนๆวันนี้ก็มาพูดเรื่องเงินเหลือเงินทอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเค้กจะให้แคมเปญ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวเค้กจะให้แคมเปญพิเศษนะคะสำหรับใครก็ตามที่ดูไลฟ์นี้นะคะ ใครก็ตามที่ดูไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็จองเข้ามา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้ถึงพรุ่งนี้เที่ยงเที่ยงวันนะคะ รับส่วนลดไปเลยนะคะ สองแสน บาททุกโครงการนะคะ ใครสนใจแคมเปญนี้ก็ ติดต่อเข้ามานะคะ ปัจจุบันเรามีโครงการทั้งสิ้น สิบหก โครงการนะคะ สนใจโครงการไหนก็ติดต่อเข้ามานะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อน ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย